วันนี้นะครับจะมารีวิว เปลี่ยนบูชปัดน้ำฝนนะครับ อย่าปล่อยให้หลวมมากนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ หลวมนะครับอย่าปล่อยให้ บูชจนสึกจนถึงเสื้อทะลุนะครับ เปลี่ยนก่อนเลยนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับ บูช4ตัวนะครับ220 บาทรวมส่งนะครับ ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะครับ เปลี่ยนเลยครับตัวนี้ ดูขั้นตอนนะครับถอดออกแล้วก็ฝากระโปรงขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับก็แกะหมุดออกมานะครับ ตัวนี้ถ้ามีไขควงแฉกนะครับก็หมุน หมุนนะครับมันก็จะเด้งขึ้นนะครับถ้าไม่มีก็กดจากข้างในออกมานะครับ ออกมานะครับ แกะตัวนี้นะครับออกก่อนนะครับตัวเล็กๆนะครับ นี้นะครับ แล้วก็ถอด สายปัดน้ำฝนออกนะครับตัวนี้นะครับ ช่าง ถ้ามันแข็งก็เอาไฟลนนะครับ ไฟลนนิดหน่อยแล้วดึงออก สังเกตนะครับตรงนี้นะครับให้มันอยู่จุดเดิมนะครับเวลาประกอบเข้านะครับ ให้มันอยู่จุดเดิมนะครับมันอยู่ลักษณะไหนก็ให้อยู่จุดเดิมนะครับ แล้วก็คลายน็อต2ตัวนะครับ หัวท้าย เปลี่ยนเองง่ายๆนะครับรุ่นนี้ไม่ยุ่งยากนะครับดูคลิปแล้วทำได้เลยนะครับ คนช่วยก็จะดีนะครับ นี่หลอกสอง แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับกดตรงไหนช่างดูก่อนว่า มันจะมีตัวกดอยู่ข้างในนะครับตัวกดเข้าครับ ประมาณนี้นะครับอยู่แถวนี้นะครับกดเข้าแล้วก็ดึงออกนะครับกดเข้านะครับข้างในแล้วก็ดึงออกนะครับ เราถอดออกมาแล้วเราสังเกตนะครับ ว่าบางรุ่นนะครับมันจะขนานเป็นเส้นแนวเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้มัน รู้สึกว่ามันจะเยื้องนิดหน่อยนะครับก็ประกอบ ตามที่เราถอดออกมาแล้วกันนะครับให้อยู่ทรงเดิมนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ มีซ้ายมีขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ จะมีแหวน หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ตัวล็อกนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ท่านี้นะครับ เข้าไปนะครับ หลังจากเอาออก ทั้งสองข้างนะครับ ก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาเสร็จเรียบร้อยก็เปลี่ยนบูชเลยนะครับ
เดี๋ยวมันขาด
นี่ครับ ลักษณะนะครับ ขาดแล้วนะครับ ที่เห็นในมือนะครับ ที่เห็นในมือครับ ครับขาดนะครับ ถึงเสื้อแล้วครับ ตัวนี้ หลังจากทำความสะอาดนะครับ ก็ใส่จระบีเข้าไปก็สวมบูทเข้าไปนะครับ ทีนี้สวมบูทเข้าไปก่อนนะครับสวมบูทนะครับสวมบูทแล้วก็ ค่อย กดตัวล็อกนะครับ
จริงๆกดเนี่ยไงเนี่ย
แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์14นะครับเคาะเข้านะครับ เป็นอันจบพิธีนะครับ จากนั้นก็เข้าประกอบกับเข้าตามเดิมนะครับ มันจะมีล็อกนะครับ ตรงนี้จะมีล็อกนะครับ
ยังจะใส่ เป็น
ตัวล็อกนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ กดเข้าไปนะครับ
สัมภาษณ์ให้ครบ
แล้วค่อยกดตัวนี้ลงนะครับ
อยู่เซล
แน่นนะครับแน่นกิ๊บเลยนะครับ ฟิตมากนะครับ
ลงล็อกไม้สักก่อนเป็นเยอะ